บ้านเลขที่ หนึ่งศูนย์สอง หมู่ ห้า ตำบลหนองปลาหมอ อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี ลักษณะเป็นบ้านชั้นเดียว ซึ่งเป็นโรงนาเก่าทรุดโทรม มีป้ากับหลานฐานะยากจนอยู่กันอย่างยากลำบาก นางสาวอรพรโชติช่วงอายุ ห้าสิบสอง ปี ผู้เป็นป้า ป่วยเป็นโรคเบาหวานถึงขั้นต้องตัดขาซ้ายทิ้ง และตาบอด กลายเป็นคนพิการที่ช่วยเหลือตัวเองก็แสนลำบาก เพราะน้ำหนักตัวที่มากเกินไป ขณะที่เด็กชายประภัสตาลเจริญ หลานชายวัย สิบสี่ ปี ซึ่งเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง โรงเรียนหนองปลาหมอพิทยาคม ต้องรับหน้าที่ดูแลป้าซึ่งพิการ และทำหน้าที่เรียนหนังสือไปด้วย ความกตัญญูที่มีต่อป้า หลานชายคนนี้ไม่เคยปริปากบ่น หรือหนีออกไปเที่ยวเล่นเหมือนเด็กคนอื่นๆ เอาเวลาทั้งหมดที่มี ตั้งใจเรียน และดูแลป้าไม่ให้ขาดตกบกพร่อง อรพรเล่าว่า ตนเป็นสาวโสดไม่มีครอบครัว เมื่อก่อนทำงานรับจ้าง และขายของตามตลาดนัด สิบกว่าปีก่อนน้องชายมีภรรยาและมีลูกหนึ่งคน แต่พอเลิกรากัน ทั้งคู่ก็เอาลูกมาทิ้งไว้กับตนตั้งแต่สามขวบ เมื่อเห็นหลานตาดำๆ ก็อดสงสารไม่ได้ จึงเลี้ยงเหมือนลูก และส่งเสียให้ได้เรียนมาตลอด โดยที่พ่อแม่ของหลานไม่เคยมาเหลียวแลเลยสักนิด เมื่ออายุมากขึ้น ก็ตรวจพบว่าเป็นโรคเบาหวาน ด้วยความที่ต้องดิ้นรนทำมาหากิน เพราะฐานะยากจน ทำให้ไม่ได้รับการรักษาต่อเนื่อง จนเบาหวานขึ้นตา และทำให้ตาขวาบอด ส่วนตาซ้ายก็พร่ามัวใกล้บอด ต่อมาพลาด เดินไปเหยียบตะปู จนเป็นแผลลุกลาม แพทย์จึงจำเป็นต้องตัดขาซ้ายทิ้ง ตอนนี้อยู่อย่างลำบาก และไม่มีรายได้ ทุกวันนี้อาศัยเงินจากเบี้ยคนพิการมาใช้ประทังชีวิต โชคดีที่เพื่อนบ้านมีน้ำใจ หยิบยื่นความช่วยเหลือแบ่งปันข้าวปลาอาหารมาให้บ้าง ส่วนที่อยู่ปัจจุบันก็เป็นบ้านและที่ดินของผู้ใจบุญ ที่ให้อยู่อาศัยฟรี ขณะที่หลานประภัสซึ่งกลับมาจากโรงเรียน แล้วรีบกลับมาดูแลป้าทันที โดยไม่มีทีท่าเหน็ดเหนื่อย จากการที่ต้องเดินเท้าไปเรียนระยะทางไกลถึง สี่ กิโลเมตร และเดินกลับไปอีก สี่ กิโลเมตร เนื่องจากจักรยานที่มีอยู่เก่าผุพังจนไม่มีเงินซ่อม ประภัสกล่าวว่า ป้าอรพรแม้จะไม่ใช่แม่ แต่ก็เหมือนแม่ เพราะเลี้ยงตนมาตั้งแต่เล็ก หลังพ่อแม่ทิ้งไป คอยอบรมสั่งสอนให้การศึกษา และที่ตนทำให้ป้านั้น ยังไม่เท่ากับความลำบากที่ป้าสู้เลี้ยงดูตนเองมา อะไรที่จะทำให้ป้าได้ ประภัสพร้อมจะทำทุกอย่าง และดูแลป้าจนสุดความสามารถ
เดลินิวส์หิ้วเงินล้านมาฝาก โชคเกินล้านรวยสถานบอลโลก ร่วมสนุกด้วยการกดรหัสมือถือเชียร์ทีมฟุตบอลที่ชื่นชอบที่จะชนะได้แชมป์ฟุตบอลโลก ลุ้นรับรางวัลใหญ่ทองคำ รถยนต์โตโยต้ายาริสมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าเวฟและของรางวัลอื่นๆ อีกมากมาย รวมมูลค่ากว่า สิบ ล้านบาท อ่านกติกาได้ที่ Website เดลินิวส์